คนแรกกำลังจะออกมาแล้วครับ คนแรกที่จะออกมาโชว์ในวันนี้เป็นตัวแทนการออดิชั่นสดจากภาคกลาง V สามคชาครับ กับเพลงคนของเธอ
ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใครคนไหนยังไง ถ้าเผื่อฉันเผลอ บังเอิญฉันถามเธอไป เธอก็ไม่ต้องตอบฉันเลย และฉันคนนี้ ก็มีที่พลาดผิด ใช่ว่าชีวิตจะดีจะงามสักเท่าไร ไม่อยากให้ถามมันไม่น่ารู้เท่าไร ไม่ใช่เรื่องจำเป็นของเรา วันวานมันคืนย้อนมาไม่ได้และวันพรุ่งนี้ยังไม่รู้แต่ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคำเดียวไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก ด้วยใจ ไม่ต้องบอกฉัน ถึงวันที่เลยผ่าน ไม่ต้องบอกฉันว่าเคยมีใคร คนไหนยังไง แค่บอกว่ารัก แค่เธอรักฉัน ง่ายๆฉันต้องการแค่ใจ ของเธอ วันวานมันคืนย้อนมาไม่ได้และวันพรุ่งนี้ยังไม่รู้แต่ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายเพื่อรักคนเดียวไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล เพราะนี่คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไปฉันจะอยู่ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารัก ด้วยใจ ขอเสียงคนของพระเจ้าหน่อยครับ ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร จะผ่านอะไรมาขอจงอย่าเป็นกังวล คนนี้คือคนของเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เป็นคนรักเธอ ตลอดไป
คชา V3 ครับ นักล่าฝันคนต่อไปนะครับเธอผู้นี้ เป็นตัวแทนและเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ ขณะนี้เธอกำลังสร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยและกำลังทำความฝันของเธอให้เป็นความจริงจอย V ยี่สิบสี่ กับเพลง For You I Will
Ooh, yeah, yeah, yeah. Mm. When you're feeling lost in the night, when you feel your words just ain't right, call on me, I will be waiting. Count on me, I will be there. Anytime the times get too tough, anytime your best ain't enough, I'll be the one to make it better. I'll be there to protect you, see you through. I'll be there and there is nothing I won't do. I will cross the ocean for you. I will go and bring you The moon. I will be your hero, your strength, anything you need. I will be the sun in your sky. I will light your way for all time. Promise you, for you I will. Oh, I will shield your heart from the rain. I will let no harm come your way. Hold his arms will be your shelter. No, his arms will let you down. If there is a mountain to move, I move that mountain for you. I'm here for you. I'm here forever. I will be your fortress, tall and strong. I keep yourself and stand beside you, right or wrong. I will cross the ocean, yeah. Anything you need, I will be the sun in your sky. I will light your way for all time. Promise you, for you I will. For you I will lay my life on the line. For you I fight for, mm, for you I will die. With every breath, with all my soul, I give my word, I give it all. Put your faith in me, and I do anything. Oh, hero, your strength, anything you need. I got time. Promise you, for you I will. Yeah, I promise you, for you I will.
V ยี่สิบสี่ และ V สาม ครับ ฟัง commentator นะครับ เริ่มที่ครูเป็ดครับ
ค่ะ เอ่อเริ่มจากพี่คชาก่อนนะคะ คชาเปิดตัวมาดูแล้วน่าสนใจบุคลิกดีมาก นะคะเอ่อ กูจะแบ่งเป็นสามส่วน เปิดตัวท่อนโซโล่และท่อนจบนะคะเปิดตัวดีบุคลิกน่าสนใจแต่ข้างในไม่มี inner ที่จะผลักพลังออกมานะคะพอมาถึงท่อนฮุกที่ร้องว่าวันวานไม่คืนย้อนมาเพลงเนี่ยมันส่งทำให้คชามีพลังแต่ก็นั่นแหละมันยังไม่มาจากข้างในตัวเองนะคะ พอท่อนสุดท้าย ท่อนโซโล่เริ่มดีมากพอเริ่มบิ้วมาบิ้วมาพอดีแล้วพอหนูเล่นกับคนดูแล้วมันถึงเหมือนกับแบบส่งความรู้สึกให้กับคนดูทั้งหมดนะคะภาพรวมทั้งหมดมันมาดีตรงท่อนท้ายนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าหนูแบ่งท่อนมาได้ดีนะคะตั้งแต่เริ่มเปิดหัวแต่ครูตินิดนึงคือ inner ข้างในเราไม่ผลักออกมานะคะจริงๆน่าจะผลักออกมาตั้งแต่แรกแล้วแม้ว่ามันจะต้องต้องค่อยๆมาก็ตามนะคะ inner สำคัญมากส่วนน้องจอย น้องจอยสวยหวานร้องเพลงเพราะมาก ครูนั่งนึกครูนั่งดูรู้รู้สึกว่าหนูร้องแบบร้องแบบฉันประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ หนูแววตาหนูไม่มีความทะเยอทะยานเลยลูกมาหน่อยน้องจอยมาหน่อยนะคะเหมือนแบบทุกอย่างเราสำเร็จหมดแล้วภาพสวยงามไม่เอาลูกเรากำลังประกวดอยู่เราต้องมีความทะเยอทะยานนะคะน้องจอยขอบคุณค่ะ
คุณปังครับ
สวัสดีครับคชาแล้วก็น้องจอยด้วยนะครับ คชาเนี่ยนะครับ เป็นคนที่หล่อทุกมุมเลยนะครับไม่ว่าจะดูมุมไหนนะครับถือว่า เอาพูดระดับอินเตอร์แล้วกันถือเป็นคนเอเชียที่หน้าตาดีมากนะครับผม เพลงนี้ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี มั่นใจนะครับเป็นคนมั่นใจแล้วก็ท่าทางเป็นมืออาชีพมากๆการร้องตั้งใจดีมาก แต่เพี้ยนเยอะมากนะครับเช่นเดียวกับความตั้งใจนะครับอันนี้ต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนนิดนึงนะครับแต่พี่ชอบมากเลยตอนที่เนื้อเพลงบอกว่านี่คือคนของเธอคชาชี้ไปสามคนเลยนะฮะนี่คือคนของเธอเราเนี่ยเป็นคนของทั้งสามคนนั้นเลยอย่างนี้โอ้หลายใจนะเรา <laughs> แต่อย่างว่าครับหล่อมีเสน่ห์แบบนี้ ก็ต้องมีคนชอบเยอะขอให้โชคดีนะครับส่วนน้องจอยนะครับ For you I will นะครับ น้องจอยเป็นคนสวยสง่าบุคลิกดีมาก ต้องบอกว่าเพลงนี้ยากมากนะครับฟังดูเนี่ย มันเปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมโลดี้ก็ยากมากทาทาน่าจะรู้เมื่อกี้ทาทาฟังดูฟังดูอยู่ต้องรู้เลยว่าร้องยากจริงๆนะครับ แต่สำหรับหนึ่งสัปดาห์นะครับทำได้แค่นี้นะถือว่าสุดยอด ผมขอบอกเลยว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจันทร์เกษมนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ขอยกไว้ไม่พูดขอให้โชคดีครับทั้งคู่เลย
ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับคชาและน้องจอยนะครับ สำหรับคชานะครับ คชาตอนเปิดตัวพี่ว่าไม่ค่อยดี ร้องเพี้ยนเยอะทีเดียว พอเดินเดินมาหน้าเวทีเริ่มดีขึ้นเยอะนะครับอันนี้อันนี้อันนี้ดีพี่อยากให้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ระบบมอนิเตอร์หรือเปล่านะพูดเผื่อไว้นิดนึงด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของความเป็นตัวของตัวเองพี่ว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควรนะครับคือว่าเราพยายามจะเป็นร็อกมากเกินไป เสียงเพราะๆของคชามีลูกคอที่เพราะๆมีวันนี้ไม่ได้ยินนะครับเพราะเรามัวแต่เกร็งเพื่อจะให้มันแข็งนะครับ การเพี้ยนสูงเยอะทีเดียววันนี้นะฮะแล้วก็พี่อยากให้เรา พยายามดีไซน์เพลงด้วยให้ drop ลงหรือว่าหรือว่าให้มันช้าลงตอนกลางหรือว่าอะไรก็ตามเพื่อเพิ่มเสน่ห์มากขึ้นนะครับส่วนน้องจอยเนี่ยเรื่อง pitch เรื่องอะไรไม่มีปัญหานะครับสำหรับพี่ถือว่าทำได้ดีมากอารมณ์ดีขึ้นพัฒนาเรื่อง dynamic มากขึ้นนะครับ ลูก ad-lib ยังมีเพี้ยนๆอยู่บ้างนะครับสำหรับเอก Voice เนี่ยพี่หวังอย่างอื่นมากกว่าในเรื่องของพลังของศิลปินนะครับพลังของความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะสร้างออกมาที่เราจะผลักดันออกมาอารมณ์บางทีมันไม่ต้องมันมันไม่ทำให้เสียงเพราะขนาดนั้นหรอกการเรามีอารมณ์เศร้าบางทีมันอาจจะเสียงต่ำเสียงสูงได้ เข้าใจตรงนี้ให้เยอะนะครับแล้วก็กลับไปฝึกฝนทั้งคู่ครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ V สาม และ V ยี่สิบสี่ ครับ
คชา V สาม กับ สาม ปีแห่งการไล่ล่าความฝันบนเวทีแห่งนี้ วันนี้คชาได้มายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ในฐานะตัวจริง
ที่ผมกลับมาออดิชั่นอีกครั้งในปีนี้เพราะว่าฝันของผมมันยังไม่สำเร็จนะครับ ผมก็เลยอยากจะทำฝันผมให้สำเร็จ ถ้าผมล้มผมท้อฝันของผมมันก็จะเป็นได้แค่ความฝัน มันก็ไม่มีวันเป็นจริงได้ถ้าผมไม่ลงมือทำ
ด้วยวัย ยี่สิบ ปี คชาฝันอยากจะเป็นนักร้องอาชีพ แต่อีกมุมหนึ่ง คชามีความสนใจในงานเบื้องหลังวงการภาพยนตร์ จึงเลือกเรียนสาขาวิชาภาพยนตร์ คณะนิเทศศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยรังสิต ส่วนจอย V ยี่สิบสี่ สาวเสียงใสวัย สิบเก้า ปี ที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ และฝันอยากจะเป็นนักร้อง จอยเลือกเรียนเอก Voice ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเพื่อปูพื้นฐานสู่การเป็นนักร้องมืออาชีพในอนาคต
การที่เราเรียนด้านนี้ค่ะก็ทำให้เราฝันอยากเป็นนักร้อง เอ่อ ทู เอ แปด นี่ก็ทำให้เราเข้าใกล้ความฝัน แล้วก็ทำให้ฝันเป็นจริงได้ง่ายขึ้นนะ
สามปีแห่งความมุ่งมั่นของคชา และความตั้งใจในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองของจอย จะทำให้พวกเขาได้อยู่ทำความฝันต่อไปหรือไม่ อยู่ที่การสนับสนุนจากคุณผู้ชมทั้งประเทศ สนับสนุนความมุ่งมั่นของคชา โหวต V สาม หรือถ้าสนับสนุนความตั้งใจของจอย โหวต V ยี่สิบสี่